ผลเสียของการไม่ใส่แว่น ทั้งๆที่เราควรจะใส่แว่นเมื่อมีปัญหาสายตา มีอะไรกันบ้างไปฟังกันค่ะ อาจเจออาการปวดหัวปวดตาเรื้อรังได้นะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เรามองไม่ชัด เราจะต้องรู้สึกว่าเพ่งอยู่ตลอดเวลาค่ะ กล้ามเนื้อตาเกร็ง เสี่ยงการอ่อนล้าสะสมนะคะ ตามัวมองไม่ชัด โดยเฉพาะระยะไกลหรือระยะใกล้ทำให้ทำงานผิดพลาดอ่านผิดได้ค่ะ รู้สึกมีอาการตาล้า ตาแห้ง รู้สึกแสบตาระคายเคืองตาได้นะคะ สมองจะทำงานหนักขึ้น เพราะจะต้องพยายามปรับภาพให้ชัดด้วยตัวเอง ส่งผลให้เหนื่อยง่าย สมาธิสั้น แล้วก็หงุดหงิดระหว่างวันด้วยค่ะ สายตาจะแย่ลงเร็วขึ้น โดยเฉพาะเด็กและวัยทำงาน เมื่อใช้สายตาผิดๆในระยะเวลาที่นานๆ เสี่ยงกับอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะการที่เรามองไม่ชัดทำให้กะระยะผิดพลาดได้ สรุปสั้นๆนะคะ มีปัญหาสายตาและไม่ใส่แว่น เสี่ยงปัญหาไม่ว่าจะเป็นตาล้าสุขภาพตาแย่ลงทุกวัน และเสี่ยงภัยเสี่ยงอุบัติเหตุได้นะคะ ดังนั้นควรตรวจวัดสายตาและใส่แว่น ทุกครั้งที่รู้ว่าเรามีปัญหาสายตานะคะ